สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อเสน่ห์ของการถ่ายภาพขาวดำนะคะ เรามีข้อมูลจากบทความที่มาจากประสบการณ์ตรงของช่างภาพท่านหนึ่งเลยค่ะ น่าคิดนะคะว่าทำไมในโลกที่สีสันมันจัดจ้านขนาดนี้ ภาพที่ไม่มีสีเลยกลับยังอืมดึงดูดใจเราได้ตลอด
ครับ ประเด็นน่าสนใจมากครับ คือภาพขาวดำเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าเราเอารูปสีมาทำให้มันจืดลงนะ แต่มันคือการเหมือนกับเปลี่ยนวิธีมองโลกผ่านเลนส์ไปเลยครับ จากเมื่อก่อนที่อาจจะต้องพึ่งฟิล์มเฉพาะทาง หรือต้องเข้าห้องมืดอะไรแบบนั้น ซึ่งเอ่อก็ท้าทายพอสมควร แต่เดี๋ยวนี้ยุคดิจิตอลมันทำให้แบบว่าทุกคนเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะ ลองทำได้ง่ายขึ้นมากครับ
จริงค่ะ ในบทความเขาก็เล่าว่า ตอนแรก ๆ เลยเนี่ยเขาเน้นถ่ายแต่ภาพสีนะคะ ใช้ฟิล์มสีสดมาก ๆ อย่างเวลเวียอะไรแบบนั้น ตอนนั้นเขามองว่าภาพขาวดำมันดู art ไปหน่อย ต้องเข้าห้องมืด ดูวุ่นวาย แต่แล้วความคิดก็เปลี่ยนไป เออ อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญเหรอคะ
คือส่วนหนึ่งก็มาจากเทคโนโลยีดิจิทัลที่มันสะดวกขึ้นจริง ๆ แล้วล่ะครับ แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ ผมว่าคือการค้นพบว่าภาพขาวดำเนี่ยมันมันเหมือนบังคับให้เรากลับไปสนใจพื้นฐานนะครับ พวกเอ่อรูปทรง shape รูปแบบฟอร์ม แล้วก็โทนสีโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเปรียบเทียบหรือ contrast พอไม่มีสีมาคอยดึงความสนใจเราใช่ไหมครับ เราจะเริ่มเห็นองค์ประกอบพวกนี้เอ่อชัดเจนขึ้นมาก และเดี๋ยวนี้การถ่ายด้วยไฟล์ RAW ไฟล์ดิบคุณภาพสูงนะครับ ที่มันเก็บข้อมูลแสงไว้เยอะมากๆ มันทำให้เราแบบว่า ยืดหยุ่นมากเลยในการเอามาแปลงเป็นภาพขาวดำในคอมพิวเตอร์ทีหลัง ปรับแต่งได้ดีกว่าเดิมเยอะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เขาเน้นย้ำเลยนะคะว่า การตัดสินใจที่ดี คือต้องคิดว่าจะถ่ายเป็นขาวดำตั้งแต่ก่อนกดชัตเตอร์ ไม่ใช่ว่าถ่ายสีมาแล้ว เอ้ย ไม่สวย ค่อยมาแก้ทีหลัง และอย่างนี้เราจะฝึกมองให้เป็นภาพขาวดำได้ยังไงนะคะ น่าสนใจมากตรงนี้
อืม การฝึกมองนี่สำคัญมากครับ ใช่เลย ลองเอ่อลองตั้งค่ากล้องให้มันแสดงภาพตัวอย่างเป็นขาวดำบนจอดูก่อนถ่ายก็ได้ครับ มันจะช่วยให้เราเห็นภาพคร่าวๆนะว่าแสงเงาจะเป็นยังไง โทนสีที่ได้มันจะออกมาประมาณไหน เพราะว่าสีที่เราเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย พอแปลงเป็นเฉดเทาแล้ว ผลลัพธ์มันอาจจะไม่เหมือนที่เราคิดก็ได้นะครับ อย่างเช่น สีแดงกับสีเขียวที่ในภาพสีมันดูต่างกันชัดๆเลยใช่ไหมครับพอเป็นขาวดำปุ๊บ เอ่อบางทีมันอาจจะกลายเป็นสีเทาโทนเดียวกันไปเลยก็ได้ทำให้วัตถุดูแบนๆไม่เด่น การเข้าใจว่าสีไหนจะแปลงเป็นเทาอ่อน เทาเข้มหรือเทากลางๆเนี่ยจะช่วยให้เราจัดองค์ประกอบ แล้วก็เอ่อใช้แสงเงาเพื่อสร้างมิติ สร้างอารมณ์ได้ดีขึ้นเยอะครับ
อืม แสดงว่าสภาพแสงก็มีผลมาก ๆ เลยสิคะ
ใช่ครับ มีผลมากเลย ภาพขาวดำนี้มักจะดูแบบว่า ทรงพลังมากในสภาพแสงที่มีคอนทราสต์จัดๆ อย่างวันแดดแรงๆนะครับ เพราะมันเน้นเส้นสาย เน้นเงาที่ชัดเจน แต่จริงๆ แล้วมันก็ใช้ได้ดีในสภาพแสงอื่นๆ ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่วันแดดจัด บางทีในวันที่แสงนุ่มๆ หรือแม้แต่ในฉากที่เอ่อสีสันมันดูวุ่นวายมากๆอะครับ การเปลี่ยนเป็นขาวดำกลับช่วยให้ภาพมันดู สงบลง เรียบง่ายขึ้น แล้วก็สื่อสารแก่นของสิ่งที่เราอยากจะบอกได้ตรงขึ้นด้วยครับ
แล้วเรื่องเครื่องมือล่ะคะ เห็นเขาพูดถึงหลายอย่างเลย ตั้งแต่โปรแกรมแต่งไฟล์ RAW ทั่วไป จนถึงซอฟต์แวร์เฉพาะทาง หรือพวก preset ที่ตั้งค่าเอง
ครับ เขาก็ไล่เรียงมาตั้งแต่โปรแกรมแต่ง RAW มาตรฐานเลย ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ทำได้ดีมากๆครับ มีเครื่องมืออย่างเช่น การปรับ Curves เพื่อคุมโทนสว่างมืด หรือ Color Mixer ตัว Color Mixer นี่ดีมากครับ คือเรากำหนดได้เลยว่า สีเดิม เช่น สีฟ้าของท้องฟ้า หรือสีเขียวของใบไม้ อยากให้มันเปลี่ยนเป็นสีเทาเฉดไหนในภาพขาวดำ ซึ่งเออมีประโยชน์มากในการสร้างคอนทราสต์หรือเทคนิค dodging burning การปรับแสงเฉพาะจุดให้สว่างหรือมืดลง เหมือนที่เคยทำกันในห้องมืดสมัยก่อนนั่นแหละครับ แต่ตอนนี้ทำบนคอมพิวเตอร์ได้ละเอียดกว่าเยอะ เขายังพูดถึงโปรแกรมเสริมอย่าง Nik Silver Efex ที่เคยฮิตมาก ๆ ในการจำลองสไตล์ฟิล์มขาวดำ แต่ปัจจุบันเขาบอกว่าชอบใช้ Adobe Camera Raw กับ Preset หรือค่าที่ตั้งไว้ล่วงหน้าที่สร้างขึ้นเองมากกว่า เพราะมันแบบว่าสะดวกดีแล้วก็รวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวเลยครับ
มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ใช้ฟิลเตอร์ polarizer เลย ทั้งที่สมัยถ่ายฟิล์มสีนี่ขาดไม่ได้เลย ทำไมล่ะคะ
อ๋อครับ เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ คือฟิลเตอร์ Polarize เนี่ยเรามักจะใช้ตัดแสงสะท้อนแล้วก็ทำให้สีฟ้ามันเข้มขึ้นในภาพสีใช่ไหมครับ แต่ในภาพขาวดำเนี่ย การควบคุมความเข้มของท้องฟ้าหรือโทนสีเทาอื่นๆนะครับ เราสามารถทำได้ละเอียดกว่ามาก ๆ ในขั้นตอนปรับแต่งภาพ โดยใช้เครื่องมืออย่าง Color Mixer ที่เราคุยกันไปตะกี้นี้ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าไม่ค่อยจำเป็นต้องใช้ฟิลเตอร์นี้หน้าเลนส์แล้วครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนย้ายการควบคุมจากหน้างานมาสู่เอ่อขั้นตอนหลังการถ่ายทำมากขึ้น แล้วการอ้างอิงถึง Ansel Adams ล่ะคะ มีความหมายยังไงเอ่ย
การพูดถึง Ansel Adams ก็เหมือนกับเป็นเอ่อให้เกียรติ แล้วก็เชื่อมโยงกับมรดกอันยิ่งใหญ่ของการถ่ายภาพขาวดำนะครับ Adams นี่เป็นตำนานเลยที่แสดงให้เห็นว่าภาพขาวดำสามารถถ่ายทอดความยิ่งใหญ่ ความงามแล้วก็อารมณ์ของธรรมชาติได้ทรงพลังมากๆ ภาพขาวดำมันมีพลังในการสร้างโลกที่ แบบว่าดูเหมือนจริง แต่ก็ห่างไกลจากความเป็นจริงที่เราเห็นด้วยตาสีสีเล็กน้อย ซึ่งมันอาจจะทำให้เราตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่า บางทีสีสันมันอาจจะเอ่อบดบังหรือทำให้เรามองข้ามรูปทรง โครงสร้างหรือแก่นแท้บางอย่างไปหรือเปล่า
สรุปแล้วการถ่ายภาพขาวดำก็ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิค หรือว่ากดฟิลเตอร์เอฟเฟกต์สวยๆ นะคะ แต่มันคือการเลือกที่จะมองแล้วก็สื่อสารด้วยภาษาภาพที่ต่างออกไปเลย เน้นที่รูปทรง โทนสี คอนทราสต์ ซึ่งอืมต้องอาศัยการฝึกฝนจนเป็นทักษะจริง ๆ
มันคือทักษะเลย แล้วก็อยากจะฝากให้ลองคิดต่อเล่น ๆ ดูนะครับว่า ในเมื่อหัวใจของภาพขาวดำคือการมองข้ามสีสันไปสู่องค์ประกอบพื้นฐานอย่างรูปทรง ลวดลาย แสงแล้วก็เงา ลองเอ่อลองฝึกมองสิ่งต่างๆ รอบตัวในชีวิตประจำวันด้วยสายตาแบบนี้ดูบ้างสิครับ แม้ว่าจะไม่ได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายก็ได้นะครับ ลองสังเกตเส้นสาย คอนทราสต์ หรือโทนสีเทาที่มันซ่อนอยู่ในฉากต่างๆ รอบตัวเรา ไม่แน่ว่าการฝึกมองแบบนี้อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราเห็นและเข้าใจโลกรอบตัวไปเลยก็ได้นะครับ